เมือ่อเราได้สวดมนต์บูชาพระตัตรายังเสรีจเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่เแน่วมุง่งตรองถนทางพระน,นิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาิเดี่ยวขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบา,เบา พ่อลูกพ่อสบายสบายเด็งก็ให้เปลือกตาปิดสนิทเราไปเปลือกตานิดนิดให้พ่อสบายสบายแล้วก็ผานคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนงร่างกายของเรา ั้งเนื้อทั้งตัวนะจ๊ะตั้งแต่ศรีรษะถึงพื้นเทาเิ่งให้ผ่อนคลายต้องผ่อนคลายต้องสบายสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีๆนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลายต้องสบายสบยแล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งคลายความผูกพันจากทุกสิ่งจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ เรื่องธุรกิจการงานผ่านช่องการศึกษาเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะต้องทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็ ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสใจจะได้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะจ๊ะใจต้อง ใสใสตของบริสุทธิ์ต้องกินเกลียงไม่ยึดมั่นถึงมัน่นไม่ติดผูกพันอะไรเลยกับใครก็ไม่ผูกพันวัตถุสิ่งของอะไรก็ทิ้งหมดเลยเหมือนเราอยู่คนเดียวในโลกนะจ๊ะ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือสมมติว่าเราหยิบเส้นได้กันมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุมาด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เ้นได้ทั้งสองตัดการเบ่งกากับปาจุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือกอเสมอเราในชี้นิ้วกลางมาวางซ้อนกันและนำไปทาบตรงจุดตัดของเซนได้ทั้งสองสองมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเป็นตำแหน่งที่สำคัญทีเดียวในลูกนะ้ตรงนี้นะเพราะเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของเรามาเกิดก็ตรงนี้ตายก็ตรงนี้หลับตรงนี้ตื่นตรงนี้ เพราะฉะนั้นตั้งทำความคุ้นเคยตรงนี้ให้ดีโดยเฉพาะเป็นจุดเริ่มต้นในหนทางแห่งพระอริยเจ้าที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสอสวภมานบังคับบัญชาไม่ได้ถ้าใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้นะตรงฐานที่เจ็ดนี่ พยายามนะกลัวนักนกลัวหนาทีเดียวกลัวมนุษย์ทุกคนใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เพราะว่าถ้าใจหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน จะหลุดพ้นจากความเป็นบาเป็นทาตของพิมามรรบจะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลายจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานเช่นเดียวกับพระสมมทุกเรตเจา้านับประสงค์ให้พระงค์ไม่ต้วนเช่นเดียวกับพระอาหารหันต์ทั้งหลายที่พิมารมรรคบก็เข้าบัญชาไม่ได้ หลุดพ้นจากการเป็นบาปเป็นทาตของเขาที่เขาจะทำให้เวียนว่ายายเกิดเยูนในภพทั้งสามที่เราคุ้นเคยกันว่าในวัฏสงสารเพราะการเกิดบ่อยก็เป็นทุกข์บ่อยๆแก่บ่อยๆเจ็บบ่อยๆตายบ่อยๆพลาดพลาดจากสิ่งที่รักบ่อยๆ ราสอบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็บ่อยๆเัาสาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นไม่ได้ดังใจก็บ่อยๆเป็นตะะ้นวจนะพยายามมาจึงกันนักกันหนาละกลัวนักกลัวหนาทีเดียวกลัวจะพ้นจากความเป็นบาปเป็นทาตของเขาและที่สำคัญกลัวจะไปรู้เรื่องราวของเขาซะด้วย ละกลัวจึงกันการไม่ให้ใจของเราของมนุษย์ทั้งหลายรู้จักศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดโดยไอความไม่รู้เกิดขึ้นซ้อนลหลายๆชั้นคือให้ไม่รู้ว่าเรานะยังไม่รู้อะไรเลยหรือแม่รู้อะไรเลยก็ยังไม่รู้วิธีจะแก้ไข หรือรวิธีจะแก้ไขก็ให้เกียรติครานตรึงไิติดเรื่องราวต่างๆไปทำประโยชน์ให้แต่ผู้อื่นแต่ไม่ทำประโยชน์ตนให้เกิดขึ้นพระาพยาน,นี่กลัวนักกลัวหนาแล้วก็กันนักกันหนาจึงเอานิวรณทั้งห้านะมาหุ้มเอไว้แล้วก็ระเบิดใจลุด ออกจากตรงนี้ไปติดเรื่องราวของโลกภายนอกไปติดเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมลมการยะดยังตาหูจมูกเล่นกายใจให้ไปติดตรงนั้นให้วนอยู่ตรงนั้นให้ไปเพลอินอยู่ตรงนั้นเราพยายามมากระส่งเสริมสนับสนุนให้ไปติดตรงนั้น ทั้งส่งเสริมสนับสนุนทั้งบทบังมาให้รู้เรื่องเล่าความเป็นจริงใีวิตทั้งโขกทั้งสับไปในตัวเสร็จเพราะนั้นศูนย์กลางกายอานที่เจ็ดตรงน,นี้นี่สำคัญน,นักทีเดีเยวที่โลกพูกมีบุญทุกคนที่ได้มาวันนี้เนี่ยเพิ่งต้องให้ความเอาใจใส่ ระว่าวันเวลาที่จะอยู่ในโลกมนุษย์นี้เนะี่ยมันเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆต้องหาที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงให้เกิดขึ้นกับตัวของเราให้ได้ซึ่งที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงนั้นนะมันอยู่ภายในกลางกายของเรา โดยมีจุดเริ่มต้น,นท,ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละซึ่งเราจะต้องนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้นิ่งอย่างเดียวงสบางสบายไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เพราะถูกส่วนใจก็จะหลุดพ้นเป็นชั้นๆ เจาจสภาวะหยาบไปสู่สภาวะละเอียดเราจกความทุกข์ทรมานของชีวิตไปสู่ความสุขอันไม่มีประมาณเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจะเป็นความสุขติ่แท้จริงที่ไม่มีความทุกข์เจือปนเลยและเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆลดก็ไปเป็นชั้นๆ ถอดเป็นยันยันอังที่พระสัมมาทูตุจ่าจังเคยตรัสไว้น่ให้ตามเห็นกายในกายเพราะว่าในกายทั้งตัวเรานี้มีกายภายในอยู่ในกายภายนอกแล้วก็ยังมีกายภายในที่อยู่ในกลางกายภายในซ้อนๆเป็นยันยันกันไป มีกายก็มีธรรมดวงธรรมนี้ทรงรักษาสภาพของกายเอาไว้มีความสุขเพิ่มขึ้นกายเวทนาจิตธรรมอยุดข้างในนี้เป็นยันยันเข้าไปจำง่ายๆว่าใจต้องหลุดล่อนโดยเริ่มต้นหยุดนิ่งู่ดี่สูนกลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ จนกว่าจะเข้าไปถึงสราระที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราให้ได้คือพระธรรมกายนั่นเองจะเป็นกายที่จะพ้นจากสภาวะของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอน,นัตตาเป็นกายที่มีแต่สุขล้นๆ่นและสุขเป็นนิรันดรเป็นตัวของเราจริงๆนั่นแหละ น,นั้นก็เป็นตัวเลยสมมุติเออตัวยังไม่จริงที่ว่าไม่จริงพระพยายามมาก็ยังมาขับัญชาในแต่ละกายได้ให้แก่ให้เจ็บให้ตายให้แปลผนไปได้ดังนั้นหลักวิชาคือจะต้องนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ให้ได้หยุดอย่างดีไม่ต้องทำอะไรที่นอกจากนี้พอถูกส่วนก็จะเคลื่อนกันไปสู่ภายใน คือมันจะตกศูนย์เปลี่ยนสภาวะอยากไปสู่สภาวะละเอียดเข้าไปถึงดวงธรรมก่อนมีดวงธรรมที่อยู่ภายในอลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วที่จรนไนแล้วะ ใสบริสุทธิ์อย่างน้อยก็เหมือนน้ำใสใสและเหมือนกระจกใสใสบ้างเหมือนเพชรใสใสบ้างในเบื้องต้นแต่ถ้าเต็มส่วนแล้วจะใสเกินกว่าความใสใดๆในโลกจะลอยปรากฏขึ้นมาอยู่ที่ฐานที่เจ็ดตรงนี้ เขาเรีว่าดวงปฐมมมักหรืดวงธรมมรมา,านุปัสสนาสติปัฏฐานคือจุดเริ่มต้นที่จะไปสู่อายตนานิปานที่จะบรรลุมรคนิพานใจตั้งตกโสนแล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวันแต่ว่าสายเย็นมันแสงจันในคืนมันเป็นเลอ,อยิ่งกว่านี้เพราะมันเป็นเพียงแค่ข็ออุปมาท่านั้นจะใสเกินใสสุขเกินสุขที่เราเคยเจอในทางโลกึถ้รมาเทียบกันแล้วก็ทางโลกก็แค่ความเพลิน มีความพลนกับความเพียงกันนั้นเองแต่นี่นมีแต่ความสดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวาเป็นสุขที่เกิดจะใจดีบริสุทธิ์เพราะหยุดนิ่งอย่างแล้วก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนบนพิน,นอย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตยามเที่ยงวัน่ หรือใหญ่กว่านี้นะจะเรียกว่าดวงปฐมมรรคตามที่เราเคยได้ยินได้ฟังจากอริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคแต่เห็นชีวิตเป็นทุกข์ทุกข์เพราะเกิดจากความอยากที่ไม่ได้ประกอบไปด้วยปัญญาที่ไม่เข้าใจเรื่องราวความจริงชีวิตเลยจะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องหยุดนิ่ง ที่เรานนี้โรทะี่โรทาไปว่าหยุดก็ได้ไปว่าดับก็ได้พรหยุดมักก็เกิดคือเห็นหนทางที่จะเข้าไปสู่ภายในถึงกายตัดสรุตธรรมกายจะเป็นสรระที่พึ่งที่ระลึกท,ที่แท้จริงของเราแต่มักเบื้องต้นจะเป็นดวงใสๆจะปฏิบัติวิธีไหนก็ตามถ้าไปถึงปฐมมักนี้ สถานที่เจ็ดตรงนี้ก็ไปนิพพานไม่ถูกเพราะฉะนั้นดวงใสดวงนี้เนี่ยเทวยดวงปฐมมมักเกิดขึ้นเมื่อใจทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้พอถูกศวนก็ตกศูนย์ดังกล่าวนั้นดวงใสก็เกิด ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าเรามาถูกทางแล้วปฏิบัติถูกทางแล้วชีวิตที่ผ่านมาแลยไปเจอดวงนีแ้แปลว่ายังไม่ถูกทางก็ลองไปตามทางที่ปยาม,มานก,กำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้พอได้ประทุมมรรตรงนี้แล้วก็นิ่งอย่างเดียวเข้าไปก็จะเห็นดวงธรรมในดวงธรรมซ้อนๆกันอยู่ คือในกลางดวงปฐมมรรคหรือดวงธรรมานุปัสสนาสิปทานนี้ก็จะมีอีกดวงหนึ่งซ้อนอยู่เรียกว่าดวงศีลในกลางดวงศีลก็จะมีดวงสมาธิในกลางดวงสมาธิก็จะมีดวงปัญญาในกลางดวงปัญญาก็จะมีดวงวิมุติซ้อนอยู่ในกลางดวงวิมุตก็จะมีดวงวิมุตติญาณัฏฐนะ ต้อนอยู่เป็นชั้นชั้นเข้าไปตามความละเอียดของใจที่หยุดนิ่งเปลี่ยนสภาวะที่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นหยุดนิ่งแน่นเพิ่มขึ้นใจก็ล่อนกระเทะล่อนไปเรืเ่อยๆเป็นชั้นชั้นเข้าไปกลางโดยมุติยานทศนะก็จะเข้าถึงกายภายใน ชีวิตภายในที่ราณีเพิ่มขึ้นบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นชีวิตที่สูงส่งเพิ่มขึ้นประเสริฐเพิ่มขึ้นมีความเป็นอิสระเพิ่มขึ้นกับเดิมเป็นชั้นชั้นชั้นเข้าไปอย่างนี้แหละในกลางกายมนุษย์เียกจะมีกายทิพย์กลางกายทิพย์ก็มีกายพรม กลางกายผมก็มีกายกรูปภพกลางกายรูปภพก็มีกายทำโหตภูซ้อนกันอยู่เป็นชั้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 นอย่างนี้อยู่ภายในตัวของเราทุกคนเกิดกมามชาติหนึ่งต้องหาที่พึ่งที่ลึกภายในให้ได้ไม่งั้นเราก็เสียการเกิดอามัยชาติหนึ่ง แล้วกว่าจะมาเจอหนทางอย่างนี้ก็ไม่ใหญ่างยพยายามมาก็ตรึงเอาไปติดในเรื่องราวอะไรต่างๆที่มันไม่เกิดประโยชน์พว่าจะมาถึงตรงนี้ได้อีกก็ต้องมีการบังเกิดขึ้นของพระสมมาสุรริเจ้าเอานสละชีวิตได้ข่าวถึงบรรลุมากควลนิพพานและนำมาไดยทอด เพราะฉะนั้นชาตินี้เรามีบุญมีบารมีมากได้เกิดอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะในช่วงที่มีการประเกิดขึ้นของพระเดชกลุงปู่พระผู้ราาบมอนทานสละชีวิตจนเข้าถึงรมแล้วก็นำมาถ่ายทอด น,นั่นเราเป็นโลกเป็นหลานของท่านเนี่ยก็จะต้องปฏิบัติตามท่านให้ได้ท่านทำอย่างไรเราก็จะต้องทำอย่างนั้นเมื่อเราทำอย่างนั้นท่านเป็นอย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้นคือดับทุกข์ได้มีสุขในปัจจุบันไอรูทุกคนประคองใจให้หยุดให้นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างเบาๆสบายๆโดยคำนดบริกรรมนีม,ม,นมิตรเป็นดวงใสๆหรือองค์พระใสๆเท่าที่เราจะนึกได้อย่างง่ายๆและสบายสบาย วอยที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ที่จะไม่ง่ายๆผบในบริเวณกลางทงของเราให้นึกอย่างเบาๆสบายๆนึกอย่างธรรมดาธรรมดาเหมือนเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยเพื่อให้ใจเนี่ยมีหลักยึดที่จะเกาะ ดอยู่ที่สูวกลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ให้นึกให้ต่อเนื่องอย่างเบาเบาสบายสบายร้องกับละครใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนาในใจเบาเบาว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สัมมอรหังให้เสียงคำภาวนาะดังออกไปจากในกลางท้องของเราในจังหวะที่สม่มสำเสมอไม่เร็วไม่ช้านักแต่ทุกครั้งที่ภาวนาะสัมมอรหังเราก็จะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงสใสใจอยู่ๆในกลางดวงใสใส รือตรึกนึกถึงองค์พระใสใสใจยอยู่ที่ที่กลางองค์พระใสๆสต้องประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะเวลาที่เหลืออยู่นี้ข้าให้ลูกทุกคนต่างคนต่างนั่งหลับตาจุดนิ่งกันไปอย่างสบายๆนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบ